สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับเรื่องเล่าพิศวงลี้ลับสุดยอดตำนาน เรื่องราวอภินิหารปฏิหารต่างๆนำมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้ชมกัน วันนี้ทางรายการขอนำเสนอเรื่องราวความอัศจรรย์ของท่าน พระอาจารย์มั่นตอนที่ 1มาบอกมาเล่าให้ท่านผู้ฟังดังนี้ เรื่องราวต่างๆที่นำมาเล่าให้ท่านผู้ฟังมาจากหนังสือ รำลึกวันวานของหลวงตาทองคำจารุวัณโณซึ่งท่านหลวงตาทองคำเป็นผู้เล่าดังนี้ โปรดกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามทางช่องไว้นะครับ เรามีเรื่องราวให้ได้ฟังกันแบบจุใจ โปรดรับชมได้เลยครับ เรื่องแรกเทวดา500,000ตนขอหลวงปู่มั่น เรื่องนี้เกิดขึ้นประมาณกลางฤดูหนาวของปีพุทธศักราช 2490 ในคืนหนึ่งเวลาประมาณ1 ทุ่มถึง2 ทุ่ม เป็นเวลาที่ท่านพระอาจารย์กำลังให้โอวาทแก่สานุศิษย์ มีทั้งเก่าและใหม่ ขณะให้โอวาทอยู่ท่านหยุดไปครู่หนึ่ง กลั้นใจอึดหนึ่ง ก้มหน้านิดๆพอเงยหน้าขึ้นมาก็โบกมือ บอกว่าเลิกกัน ปกติแบบนี้มีไม่บ่อยนัก ศิษย์ก็งงนั่งเฉยอยู่ ท่านย้ำอีก บอกเลิกกันไม่รู้ภาษาหรือ ไม่มีใครคิดอะไรบอกเลิกก็เลิก พระอาจารย์มั่นสั่งผู้เล่าเชิงบังคับให้รีบเก็บข้าวของเข้าห้อง เสร็จแล้วให้กลับกุฏิ มีภิกษุบางรูปเฉลียวใจไม่ยอมนอนพัก รอที่กุฏิของตนพอสมควรแล้ว ย้อนกลับมามองที่กุฏิของท่านพระอาจารย์ เห็นกุฏิของท่านสว่างไสวไปหมด คิดว่าไฟไหม้กุฏิแต่ดูไปแล้ว ไม่ใช่แสงไฟ เป็นแสงใสนวลๆคล้ายปุยสำลีแต่ใส ดูตั้งนานไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็เลยกลับกุฏิ รุ่งเช้าขึ้นมา ท่านลุกขึ้นกระทำสรีรกิจตามปกติ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ตกค่ำถึงเวลาให้โอวาท วันนั้นท่านพระอาจารย์มั่นแสดงเรื่องทุกขหมวดสองว่า สมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระยาวชิรญาณ วโรรส ให้ชื่อว่าโลกปรธรรมธรรมอันคุ้มครองโลก วันนั้นดูท่านอธิบายเรื่องนี้เต็มที่ถึง2 ชั่วโมงเต็ม มีเหตุผลอุปมาอุปไมย โดยยกเอาท่านพระมหากัสสปะเป็นอุทาหรณ์ที่พระพุทธเจ้าประทานอุปสมแก่พระมหากัสสปะเป็นพิเศษที่ว่า ดูก่อนกัสสปะ เธอจงเข้าไปตั้งความละอายและความเกรงกลัว หรือความเคารพในเพื่อนพรหมจรรย์ทั้งเก่าและใหม่ เป็นตัวอย่างตอนสุดท้ายท่านแสดงอานิสงส์ว่า ผู้ตั้งอยู่ในหิริและโอตตัปปะเป็นที่รักของมนุษย์ เทพพรหมทั้งหลาย และทำให้มีอายุยืนด้วย เหมือนท่านพระมหากัสสปะพอได้เวลาท่านก็หยุดพัก คืนนั้นผู้เข้าเวรมีผู้เล่า ท่านวัน พระอาจารย์วันอุตโม ท่านล่า หลวงปู่ล่าเขียนปัตโต ท่านเลยเมตตาเล่าเพิ่มเติมให้แก่พวกเราฟังอีกว่า เมื่อคืนวานนี้พอเทศให้หมู่ฟังไปหน่อยหนึ่ง มีเทพตนหนึ่งชื่อปัญจสิกขมาบอกว่า วันนี้จะมีเทพจากชั้นดาวดึงส์มาฟังธรรมจากท่าน ขอนิมนต์ท่านเตรียมตัวรับแขกเทวาด้วยขอรับ พอกำหนดได้ก็ไล่หมู่พระหนีทันที เพราะพวกนี้เขาจะมาตามกำหนด ถ้าเลยกำหนดเขาจะไม่รอท่านว่า เทวาพวกนี้มีประมาณ500,000 ตน เพิ่งจากมนุษย์โลกจากเมืองไทยไป เริ่มแต่ท่านพระอาจารย์มาพักที่บ้านหนองผือนี้ ผู้เล่าสงสัยว่าวัดป่าบ้านหนองผือก็แค่นี้ มีแต่ป่าเทวดา500,000 ตนจะอยู่อย่างไร คนแค่100-200ก็ไม่มีที่จะอยู่แล้ว ท่านพูดว่าเทวดาพวกนี้กลายเป็นทิพย์ ท่านยังพูดเป็นภาษาบาลีในธรรมบทแปลด้วยว่า ในห้วงแห่งจักรวาลมีอากาศมีช่องว่างเป็นที่ซึ่งจะเห็นรูปทั้งหลาย ปรากฏว่ารูปแผ่นดิน ต้นไม้ภูเขาไม่มีทั้งสิ้น มีเทวดาเท่าไรบรรจุได้หมด ไม่มีคำว่าเต็มท่านว่า ท่านพระอาจารย์กำหนดถามว่า พวกท่านต้องการฟังธรรมอะไร และมีวัตถุประสงค์อะไร เขาตอบว่าอยากฟังสุขธรรมสูตร มีวัตถุประสงค์คือเทพบางพวกทำบุญน้อย ได้ฟังสุขธรรมสูตร จะได้เสวยทิพยสมบัตินานๆ ท่านเฉลียวใจว่าอะไรคือสุขธรรมสูตร พระสูตรนี้มีน้อยองค์นักที่จะได้แสดงให้เทพฟัง เว้นพระสัพพัญญูและพระอัครสาวกเท่านั้น พวกเทพว่า ท่านอุทานในใจว่า อ๋อเทวธรรมนี้เอง คือสุขธรรมสูตรของเทวา พอเริ่มจะอธิบาย ก็ได้ยินเสียงแว่วมาว่า เดี๋ยวก่อนข้าพเจ้าจะเตือนพวกเทพพวกนี้ก่อน เพราะเขาไม่เคยมาฟังยังไม่รู้ธรรมเนียม ท่านกำหนดเห็นพระนางสุชาดานั่งเป็นประธาน ส่วนเสียงที่ปรากฏนั้นเป็นเสียงของท้าวสักกะที่ดูแลอยู่เบื้องหลัง พอได้เวลาก็ได้ยินเสียงแว่วมาอีกว่าพร้อมแล้ว ท่านพระอาจารย์มั่นก็เริ่มเทศอธิบายด้วยการกำหนดจิตพิจารณาเนื้อหาสาระแห่งธรรมเพียงพอแล้ว หากเทพเข้าใจเขาจะให้เสียงสาธุการ ถ้าไม่เข้าใจที่เราอธิบาย เขาจะไม่ยอมต้องว่ากันใหม่ สอนเทพสบายไม่ยากเหมือนสอนมนุษย์ มนุษย์ต้องใช้เสียงโวโวเวเวลั่นไปหมด พูดมากก็เหนื่อยและสอนบ่อยปานนั้น ยังเข้าใจยากสอนเทพสบายกว่าท่านว่าอย่างนั้น เรื่องต่อไป หลวงปู่มั่นเป็นคนเวียดนาม เมื่อครั้งพุทธกาล ขณะพระพุทธเจ้าทรงแสดงพระธรรมเทศนาแก่พุทธบริษัททั้งสี่นั้น ทุกคนจะเงียบตั้งใจฟัง โดยแต่ละคนสำคัญในใจว่า พระพุทธเจ้าเทศให้เราฟังจำเพาะใช้ภาษาเรา อันนี้เป็นความรู้สึกของพุทธบริษัทเหล่านั้น ซึ่งมีหลายชาติหลายภาษา ท่านพระอาจารย์มั่นก็เช่นเดียวกัน ดังจะเล่าต่อไปนี้ เมื่อท่านพระอาจารย์มั่นจำพรรษาอยู่วัดป่าบ้านหนองผือนั้น มีคนไทยเชื้อสายเวียดนามคนหนึ่งชื่อว่า อัมพรพงษ์เจริญ เป็นบุรุษพยาบาลประจำโรงพยาบาลแขวงคำม่วน หรือท่าแขก ประเทศลาว เป็นชาวเวียดนามอพยพมาอยู่ที่พังโคน ได้เปิดคลินิกรักษาคนไข้ เคยมารักษาท่านพระอาจารย์มั่น เกิดความเลื่อมใสฟังเทศภาษาลาวและภาษาไทยได้ชัดเจน วันหนึ่งเธอพาลูกน้องมา 4-5 คน เพิ่งอพยพมาใหม่ พูดภาษาลาวไทยไม่เป็น มานั่งฟังเทศด้วยหลังฟังเทศจบก็กราบลากลับ ท่านพระอาจารย์มั่นพักผ่อน เธอและคณะนั่งพักอยู่ผู้เล่าเดินไปหาคณะ เธอยกมือไหว้พร้อมคณะตามธรรมเนียมไทย เธอถามว่าท่านพระอาจารย์มั่นเป็นคนเวียดนามหรือเป็นคนไทย ผู้เล่าบอกเป็นคนไทย ไทยแท้ 100% เธอถามต่อว่า เอ๊ะทำไมท่านพูดภาษาเวียดนามได้ ผู้เล่าทำหน้างงแล้วพูดว่าไม่ทราบได้ยินแต่ท่านพูดไทย ก็ท่านเทศเมื่อกี้นี้เทศภาษาเวียดนามทั้งนั้น พวกผมกำลังพูดกันเรื่องนี้อยู่ว่า รูปร่างหน้าตาผิวพรรณก็เหมือนคนเวียดนาม กำลังสนทนากันอยู่ว่าท่านเป็นคนไทยหรือคนเวียดนาม ผู้เล่าก็ยิ่งงงอีกแล้ว จึงพูดว่า เราก็ฟังอยู่ด้วยกันท่านไม่ได้เทศภาษาเวียดนามท่านเทศภาษาไทยอย่างเดียว แปลกนะผู้รู้ธรรมมีอัศจรรย์หลายอย่าง เธอพูด อีกเรื่องหนึ่ง เกิดที่วัดป่าบ้านหนองผือเหมือนกัน โยมเน็กหงเป็นชาวจีนมาอยู่เมืองไทย พูดไทยได้สเปสปะ มาฟังเทศพร้อมคณะชาวจีนเหมือนกัน ภาษาใช้อยู่ใช้กินธรรมดาก็สเปสปะ ภาษาธรรมยิ่งแล้วใหญ่แต่ชอบทำบุญตามประเพณีไทย ฤดูแล้งมาปฏิบัติธรรมถือศีลพร้อมคณะกับท่านพระอาจารย์มั่นทุกปี วันหนึ่งหลังฟังเทศแล้วไปนั่งสนทนากับพวกที่มาด้วยกัน เขาพูดภาษาจีนสนทนาเรื่องธรรมะที่ท่านพระอาจารย์มั่นเทศ ผู้เล่าก็เดินไปพบนั่งณที่ควรแล้ว โยมก็สอบถามมาว่า พูดกันเรื่องเทศพระอาจารย์มั่น เพราะท่านพูดจีน เทศภาษาจีน ฟังเข้าใจดีกว่าฟังพระในกรุงเทพ เทศภาษาไทยไม่ค่อยเข้าใจ เพิ่งรู้เดี๋ยวนี้เองว่าท่านพระอาจารย์มั่นเป็นคนจีน รูปร่างผิวพรรณหน้าตาก็จีนทั้งนั้น ผู้เล่าจะตอบปฏิเสธก็เกรงว่าเขาจะหมดศรัทธา แต่ท่านเทศพวกอาตมา พระเณรโยมชาวบ้านเทศไทยอย่างเดียว นั่นแหละภาษาไทยก็เก่ง ภาษาจีนก็เก่งนี้คือ ผู้ปฏิบัติรู้แท้เป็นเซียนองค์หนึ่งได้ คือคำพูดของโยมเน็กหง อยากรู้ประวัติของโยมคนนี้ ถามได้ที่วัดอโศการามได้ยินว่าท่านไปเป็นชีหมดอายุที่นั่น สรุปก็คือท่านพระอาจารย์มั่นท่านมีเมตตากรุณาโปรดเทศ ให้แต่ละชนชาติได้ฟังเข้าใจในภาษาของตัวเอง โดยพระเดชพระคุณท่านใช้อภิญญาแสดงเทศในหลายภาษาได้ในเวลาเดียวกัน เรื่องต่อมาศาสนาภายนอกและภายใน ท่านพระอาจารย์มั่นสอนว่า อิริยาบถทั้งสี่คือยืนเดินนั่งนอนนั้นนะสร้างบุญขึ้นมาได้ เช่นเราเดินไปก็ระลึกพุทโธไป เรานั่งอยู่ก็ระลึกพุทโธ เรานอนอยู่ก็ระลึกพุทโธ พยายามทำให้มันติดต่อ ทำการทำงานก็ระลึกพุทโธอยู่ อย่างท่านไปสอนชาวบ้านนอกนะ ถึงฤดูทำไร่เขาไปไดหญ้า สับจอบสับเสียมลงดิน ก็ให้ระลึกพุทโธ เวลาเกี่ยวข้าวก็เหมือนกันแหละเกี่ยวกอหนึ่งก็พุทโธ เกี่ยวกอสองก็พุทโธ หมายความว่างานที่เราทำก็ได้ บุญเราก็ได้ อันนี้เป็นลักษณะของบุคคล ผู้มีปัญญา ทำการงานทุกอย่างอย่าทิ้งพุทโธ เพราะเหตุไร เพราะว่าบุญเกิดทางใจ บุญนั้นไม่ได้เกิดแต่การบริจาคทานอย่างเดียว บุญเกิดจากการรักษาศีล บุญเกิดจากการภาวนา โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเจริญภาวนา เป็นบุญที่สามารถทำได้ไม่เลือกบุคคล ไม่ว่าจะเป็นคนแก่คนเฒ่าหรือเด็ก หญิงหรือชายหรือคนเจ็บป่วยก็ตามสามารถทำได้ คนที่มีสติปัญญา ยืนเดินนั่งนอนก็เป็นบุญแล้ว ทำการทำงานก็เป็นบุญ ทุกสาขาอาชีพที่เป็นอาชีพบริสุทธิ์ ถ้าเราระลึกพุทโธคราวใด บุญก็เกิดขึ้นคราวนั้น ไม่ต้องหาไกลคนมีปัญญาไม่ต้องหาไกล หาอยู่ในกายหาอยู่ในวาจาหาอยู่ในจิต ศาสนานั้นอยู่ในธาตุสี่ ขันธ์ห้า อายตนะหก ท่านบอกว่ามีกล่าวไว้ในคัมภีร์วินัย ขันธปัญญธาตุ อายตนะอยู่ที่ไหน ไม่ใช่อยู่ในตัวเราหรอกหรือ เพราะเหตุนั้นศาสนาจึงอยู่ในตัวเรา สมบูรณ์แบบไม่บกพร่อง นอกจากเราจะเสริมสร้างให้มัน เพื่อให้เรารู้จักศาสนาในตัวของเรา นี่คือบุคคลผู้ที่เป็นพุทธแท้ท่านบอกอย่างนั้น ศาสนายังแบ่งออกเป็นศาสนาภายนอกและศาสนาภายใน ศาสนาภายนอกคือ พระสงฆ์สามเณร วัดกุฏิวิหาร ศาลาการประเรียนเจดีย์เป็นต้น ส่วนศาสนาภายในคือ ศีลสมาธิปัญญา มันมีอยู่แล้วตั้งอยู่ในบุคคล แต่บุคคลไม่รู้ว่าอะไรคือศาสนาภายนอกภายใน การบำรุงพระพุทธศาสนาเราจะต้องบำรุงไปพร้อมกัน ภายนอกก็บำรุงภายในก็บำรุง ถ้าเราจะบำรุงแต่ภายนอกทิ้งภายในเสีย เราก็ไม่รู้จักศาสนาอยู่ในตัวเราเอง อุปมาเปรียบเหมือนทุกคนมีสองขา ขาหนึ่งมัดติดไว้ หมายความว่าเราเดินได้แต่ไม่สะดวก นั่นคือรักษาแต่ศาสนาภายนอก ศาสนาภายในไม่รักษา เหมือนกันกับรักษาศาสนาภายใน ภายนอกไม่รักษา ก็เปรียบเหมือนมีสองขาแต่ใช้ขาเดียว เพราะฉะนั้นการบำรุงศาสนาจึงต้องบำรุงไปพร้อมกัน ทั้งศาสนาภายนอกและศาสนาภายใน ผู้ที่นับถือพระพุทธศาสนาส่วนมากจะไม่เข้าใจอย่างนี้ ท่านจึงว่าทำอะไรให้มีสติปัญญา เรื่องต่อมาท้าวเวสสุวรรณป้องกันอากาศหนาวให้ พระอาจารย์มั่นท่านเล่าว่า ปีนั้นท่านพักอยู่บนดอยมูเซอร์ พร้อมด้วยพระมหาทองสุข อากาศหนาวมากเป็นพิเศษกว่าทุกปี หากมีเครื่องวัดก็คงจะติดลบหลายองศา ขนาดชาวบ้านไม่ยอมหนีจากกองไฟตลอดวันตลอดคืน ทั้งสองท่านก็รู้สึกหนาวมาก ติดไฟก็ไม่ค่อยจะติด น้ำค้างแข็งเป็นน้ำแข็งหมด เอาละตัดสินใจจะหนาวตายวันนี้ก็ยอม กลับขึ้นไปกุฏิ ท่านไหว้พระสวดมนต์เสร็จเข้าสมาธิทันที พอจิตสงบท่านเห็นบุคคลหนึ่ง พร้อมบริวาร4 คน ผู้เป็นหัวหน้าแต่งตัวแบบกษัตริย์ ทรงผ้าสีแดง มาชี้บอกให้บริวารกางผ้าม่านให้ท่านทั้งสี่ทิศทั้งข้างบนข้างล่าง จึงกำหนดพิจารณาว่าเป็นใครนั่น แต่ไม่ได้ถามพระยาองค์นั้น เพราะเห็นกำลังสารวนอยู่กับการกางผ้าม่าน รู้ในใจขึ้นมาว่าเป็นท้าวเวสสุวรรณ มาป้องกันอากาศหนาวให้ โดยใช้ผ้าม่านสีแดงกางกั้นไว้ มีความอบอุ่นพอดีพอดี เทวดาเหล่าอื่นก็ไปกางถวายพระมหาทองสุขด้วย พอกางเสร็จก็ไป แปลกไม่บอกไม่ลาไม่ไหว้ ทำธุระเสร็จแล้วก็หายไป ไม่เหมือนเทพองค์อื่นๆ เวลามาหามีการกล่าวขานกัน แต่เทพนี้มาแปลกท่านว่า อาการของม่าน เวลาจะไปบิณฑบาต หรือยืนเดินนั่งนอน ปรากฏว่าจะกางกั้นไว้ ไม่กว้างไม่แคบพอดีพอดี ตื่นเช้าถามพระมหาทองสุขว่าหนาวไหม พระมหาทองสุขบอกไม่หนาวเลย แต่ท่านจะรู้ว่ามีม่านกั้นหรือเปล่า ไม่ได้ถาม แต่ตัวท่านพระอาจารย์มั่นเห็นม่านกั้นพระมหาทองสุขอยู่ พอไปบิณฑบาตชาวบ้านร้องทักว่า ตุเจ้าบ่นหนาวกากาตลอดทาง ท่านว่าม่านนั้นค่อยๆจางไป พร้อมกับอากาศค่อยอุ่นขึ้น จนบัดนี้ก็ไม่เคยเห็นท้าวเวสสุวรรณอีกเลย เรื่องต่อมาท่านพระอาจารย์มั่นโปรดโยมมารดา เมื่อพุทธศักราช 2487 ผู้เล่า หรือหลวงตาทองคำ มีอายุ 21 ปี ได้ไปกราบนมัสการท่านพระอาจารย์มั่นที่วัดป่านาคนิมิตรบ้านนามน ใกล้ถึงวันวิสาขะแล้วท่านพระอาจารย์มั่นปรารภจะไปจำพรรษาที่บ้านโคกคือวัดป่าวิสุทธิธรรมบ้านโคกอำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนคร พระอาจารย์กงมาจิรปุญโญได้สร้างกุฏิคอยอยู่แล้วการเดินทางไม่มีปัญหาเพราะระยะทางใกล้กิโลเมตรเศษๆเท่านั้นผู้เล่าโชคดีท่านอนุญาตให้ติดตามมาด้วย เหลือเวลาอีก20วันจะเข้าพรรษาผู้เล่าได้รับข่าวร้าย มีพระมาบอกว่ามารดาผู้เล่าเสียชีวิตจำต้องลาท่านกลับบ้านเกิดที่อำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์ เพื่อความระลึกถึงพระคุณมารดาไม่มีสมบัติอะไรมีแต่บริขารไม่ได้คิดอะไรเมื่อพบบิดาและได้ดูหลุมศพมารดาก็พอ กลับถึงบ้านพักมีกระท่อมพอได้อยู่อาศัย กลางวันไปป่าช้าเยี่ยมหลุมฝังศพมารดา อุทิศบุญบวชให้เพราะไม่มีวัตถุอื่นจะถวายแก่พระสงฆ์ จวนจะเข้าพรรษาก่อนเดินทางกลับบิดาได้มอบผ้าขาวให้ เป็นผ้าทอด้วยมือของแม่เองแม่เสียชีวิตด้วยอาการคล้ายไข้ไทฟอยด์อย่างแรง เพียง4 วันก็เสียชีวิตผ้าขาวผืนนี้ทอเสร็จก่อนแม่เสียชีวิต1 วันได้สั่งไว้ว่า หากเป็นอะไรไปให้นำผ้าขาวนี้ไปถวายท่านพระอาจารย์มั่นด้วยพระลูกชายก็อยู่นั่น ผู้เล่าได้นำผ้าขาวนั้นไปถวายท่านพระอาจารย์มั่น ทำผ้าอาบน้ำฝนได้2 ผืน ท่านสงเคราะห์รับผืนหนึ่งสงเคราะห์ผู้เล่าผืนหนึ่งผู้เล่าเป็นผู้ตัดเย็บย้อมเสร็จ วันอาทิตย์ฐานพรรษาผ่านไปประมาณ10 วันเห็นจะได้ผู้เล่านอนพักกลางวัน ฝันเห็นมารดามาปรากฏเต็มร่างแต่ดูท่านยังสาวบอกว่า ลูกเอ๋ยแม่ได้เสียชีวิตไปจากเจ้าแล้วจะไม่ได้พบกันอีกชาตินี้ชาติหน้าพบกันใหม่ ดูท่านเป็นสาวสวยมีเสื้อผ้าอาภรณ์หลากสีในฝันนั้นคิดว่าแม่เราน่ารักอยากเป็นเด็กดูดนมอีก คิดแค่นั้นก็ตื่นขึ้นทั้งสะอื้นทั้งน้ำตาทั้งเทออกมา ได้ยินถึงพระอาจารย์หลอดปโมทิโตปัจจุบันท่านอยู่ที่วัดสิริกมลาวาสลาดพร้าวกรุงเทพ ท่านเลยมาถามก็บอกไปตามเรื่องพอได้เวลาไปทำข้อวัดก็ล้างหน้าอดกลั้นเหมือนไม่ได้เกิดอะไรขึ้น วันที่2ไม่ฝันแต่ร้องไห้เหมือนเดิมโธ่เอ๋ยความรักของแม่กับลูกนี้ เป็นความโศกที่เต็มไปด้วยความคิดถึงผสมความสดชื่นจากเมตตากรุณาของพระคุณแม่พอได้เวลาไปทำข้อวัด ท่านพระอาจารย์มั่นถามว่าทองคำร้องไห้คิดถึงแม่หรือ เท่านั้นและปิติซาบซ่านไปทั้งตัว ท่านว่าไม่มีอะไรตายดอกถ้าสี่เขาแยกกันเขาอยู่ด้วยกันมานานแล้วจิตก็ไม่ตาย แม่คุณเลื่อมใสรับศีลและสรณคมจากครูบาอาจารย์เสา เขาไปสู่สุคติแล้ว สาธุพระสงฆ์เป็นที่พึ่งที่ระลึกได้จริงๆเลยสิ้นความสงสัยมาแต่วันนั้นและความโศกก็หายไปตั้งแต่วันนั้น เรื่องต่อไปเรื่องปุพเพนิวาสานุสติญาณของหลวงปู่มั่น เท่าที่ผู้เล่าได้ฟังมาปุพเพนิวาสานุสติญาณเกี่ยวกับเรื่องการเกิดในชาติก่อนและบุคคลที่เกี่ยวข้องชาติหนึ่งนั้นท่านพระอาจารย์มั่นเกิดในมณฑลยูนนานในตระกูลขายผ้าขาว มีน้องสาวคนหนึ่งเคยสงเคราะห์ช่วยเหลือกัน มาชาตินี้คือนางนุ่มชุวานนท์ ข้าบดีชาวสกลนครผู้สร้างวัดป่าสุทธาวาสให้และท่านก็ได้สงเคราะห์ด้วยธรรมเป็นที่พอใจ ชาติหนึ่งเกิดที่โยนกประเทศปัจจุบันคือเมืองเชียงตุงประเทศพม่า ในตระกูลช่างทำเสื่อลำแพน เสื่อลำแพนคือเสื่อปูพื้นทำด้วยหวาย ท่านพระอาจารย์เสาเป็นนายช่างใหญ่ องค์ท่านเป็นผู้จัดการส่วนพระธรรมเจดีย์ จุมพันธุโลเป็นคนเดินตลาด ชาติหนึ่งเกิดที่แคว้นกุรุรัฐชมพูทวีป ประเทศอินเดีย ผู้ที่เกี่ยวข้องคือเจ้าคุณ อุบาลี คุณูปมาจารย์ จันสิริจนาโท เป็นพี่ชายคือพระปทุมราชาผู้ครองแคว้นกุรุ ท่านพระอาจารย์มั่นเป็นเสนาบดี พระอาจารย์เทศสังสีเป็นหลานหัวดื้อ ใครบอกไม่เชื่อ นอกจากท่าน พระบิดาจึงมอบให้ท่านดูแล ได้เฝ้าพระพุทธเจ้าต่อหน้าพระพักตร์และได้ตั้งความปรารถนาขอเป็นพระพุทธเจ้าต่อหน้าพระพักตร์ ชาติหนึ่งเกิดที่ลังกาทวีป ประเทศศรีลังกา และบวชเป็นพระ ได้เข้าร่วมสังคายนาพระไตรปิฎกครั้งที่ 4 ซึ่งมีพระเป็นหมื่น พักเสนาสนะร่วมกัน 2 องค์บ้าง 3 องค์บ้าง ท่านว่าได้อยู่เสนาสนะเดียวกับท่านวิริยัง พระอาจารย์วิริยังสิรินทโร เป็นเพื่อนกันมาจนบัดนี้ท่านพระอาจารย์มั่นว่า เรื่องต่อไปเรื่องอัศจรรย์ปัญญาถ้วนห้า ท่านพระอาจารย์อธิบายคำว่าปัญญาถ้วนห้าหมายถึง อินทรีย์ห้า พละห้า ให้ปัญญามีอยู่ในทุกอิริยาบถ ทุกกิจกรรมทุกอย่าง นับตั้งแต่การอยู่การกิน การนุ่งการห่มการอยู่ในบ้าน เกี่ยวกับปัจจัยทั้งสี่ต้องใช้สติปัญญาทั้งนั้น การใช้สอยปัจจัยสี่จึงสมบูรณ์แบบ ถ้าขาดสติปัญญาการใช้สอยปัจจัยสี่นี่ไม่สมบูรณ์แบบ เมื่อไม่สมบูรณ์แล้วความบกพร่องจึงเกิดขึ้น ทุกข์ก็จะเสริมเข้ามาท่านว่าอย่างนั้น เช่นการใช้จ่ายทรัพย์นี้ ถ้านอกเหนือไปจากพระพุทธเจ้าบัญญัติแล้วนะ ทรัพย์ที่จ่ายไปไม่คุ้มค่าท่านว่านะ แล้วทีนี้ประโยชน์ที่สอนคือ สัมปรายิกัตถประโยชน์ จะเป็นศรัทธาสัมปทา ศีลสัมปทา จาคะสัมปทา ปัญญาสัมปทา ก็ยังอาศัยปัญญา แม้แต่ในโลกุตตระก็เหมือนกัน ถ้าขาดสติปัญญาแล้ว ไม่สามารถจะบรรลุโลกุตตระได้ ฉะนั้นทุกอย่างปัญญาจะต้องเข้าไปเสริมอยู่เสมอ ถ้าขาดปัญญาก็หมายถึงว่า ทุกสิ่งที่เราทำไปในชีวิตประจำวันไม่คุ้มค่า สูญเปล่า แม้แต่จะกวาดพื้นก็ดี ในบริเวณบนบ้านก็ดี ไม่ใช่ว่ากวาดแล้ว ให้มันกระจัดกระจายไป คือกวาดเอาไปรวมกันแห่งใดแห่งหนึ่ง แล้วจึงค่อยเก็บนำไปทิ้งในที่ทิ้งขยะนั้น ส่วนการปัดกวาดบริเวณวัดนั้น ท่านพระอาจารย์มั่นสอนว่า โดยปกติเราจะกวาดออกจากที่อยู่ เช่นจากรอบกุฏินี้ออกไป เมื่อเรากวาดเสร็จแล้ว ก็จะเป็นบริเวณที่เราพัฒนาให้เป็นวัดหรือเป็นลานวัดแล้ว อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง ส่วนที่เลยขอบออกไปก็จะเป็นป่าธรรมชาติ ถ้าเรากวาดใบไม้ไปทับถมธรรมชาติ อันนั้นคือขาดปัญญาแล้ว เพราะแดนพัฒนาก็ให้เป็นแดนพัฒนา แดนธรรมชาติก็ให้เป็นแดนธรรมชาติ ที่ถูกต้องเราคือจะต้องปัดกวาดจากแดนธรรมชาติเข้ามาข้างใน แล้วก็กวาดข้างในไปหาข้างนอก และเก็บเป็นกองกองไว้ จะเผาไฟก็ให้รีบสุมเสีย อย่าปล่อยไว้ลมจะพัดไปได้ อีกวิธีคือเราขุดหลุมไว้ เรากวาดแล้วไปเทลงหลุม หลุมเต็มก็ไปขุดใหม่ ทีนี้หากว่าเรากวาดออกไปเรื่อยๆ บริเวณรอบกุฏิเรานี้มันจะต่ำลงและขอบจะสูงขึ้น นั้นคือสิ่งแวดล้อมสกปรกแล้ว สิ่งที่เราพัฒนาก็แปรรูปไปแล้ว มันจะเป็นคล้ายๆกับก้นกระทะ อันนั้นคือการขาดสติปัญญาได้อย่างหนึ่งมันเสียอย่างหนึ่ง ท่านมักเตือนอยู่เสมอว่ากวาดเข้าไปทำไม ทำไมไม่กวาดออกมา มันไปกระทบกับสิ่งแวดล้อม หมายความว่าสิ่งแวดล้อมที่มีอยู่ ก็ให้อยู่ไปตามของเขา เราอย่าเอาไปใส่ ถ้าเอาไปใส่มันจะกระทบสิ่งแวดล้อม พื้นที่พัฒนาแล้ว ก็อยู่ในสภาพที่พัฒนาแล้ว พื้นที่ยังไม่พัฒนาก็ให้เป็นป่า ในปัจจุบันส่วนมากจะเป็นขอบโดยรอบ เพราะผู้ที่ตามมาภายหลังเขาไม่รู้จุดประสงค์ ที่ท่านพระอาจารย์มั่นปัดกวาดอย่างนี้ มันมีได้มีเสียอย่างไร นี่คือความไม่เหมาะสม เพราะฉะนั้นจึงว่าอัศจรรย์ปัญญาถ้วนห้า เราจะทำอะไรสักอย่าง เราต้องมีปัญญาไปแทรกอยู่เสมอ ถ้าไม่มีปัญญาเข้าไปแทรก ก็หมายความว่า สิ่งเหล่านั้นไม่สมบูรณ์แบบตามคำสอนของพระพุทธเจ้า คำสอนของพระพุทธเจ้ามีทั้งอย่างหยาบ อย่างกลาง อย่างละเอียด นี่คือความหมายในเรื่องนี้ หมดเวลาแล้วครับท่านผู้ฟัง เรื่องราวนี้จึงเป็นเครื่องเตือนระลึกถึงหลวงปู่มั่น ท่านสั่งสอนลูกศิษย์ปฏิบัติให้พ้นทุกข์ และสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับฟังคลิปจากทางช่องเรื่องเล่าพิศวง ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะมอบประโยชน์และความสุขทางธรรมให้กับทุกๆท่านได้ หากว่าท่านชอบเนื้อหาในคลิปอย่าลืม ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะครับ เพื่อที่เราจะได้ร่วมกันเดินทางไปกับธรรมะด้วยกันในทุกๆวัน ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยกันครับสาธุ